ครับพามาชมพลังงานแดดนะครับ อันนี้แผง สี่ร้อยสิบ วัตต์นะครับ แผง สี่ร้อยสิบ วัตต์ ครับ แดดกำลังดีเลยครับ ต่อเข้ากับ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์มหัศจรรย์สั่งมาจากในเน็ตนะครับ ตัวละพันกว่าบาทครับ พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ นี่ครับ มีแดดออกก็คือทำงานได้ทั้งวันครับ ตัวนี้มันดันน้ำสูงนะครับ ดันน้ำขึ้นแท้งสูง รอบมันเลยตกไปนิดนึงนะครับ ปกติรอบจะจัดครับ อันนี้ปั๊มนิ้วนะครับ ปั๊มหนึ่งนิ้ว แต่เดินรอบขนาดนี้ปั๊มไม่ค่อยสึกเท่าไหร่นะครับ เร็วมากมันก็สึก พอเครื่องพัง อันนี้รอบกำลังดีนะครับ เข้านิ้วนะครับ ออกประมาณหกหุนครับ สายยางต่อมานี่นะครับ ต่อมานี่ครับ แล้วก็ดันด้วยแป๊บหกหุนนะครับ ขึ้นไปยอดแท้งนู่นนะครับ นี่ครับ น้ำก็ขึ้นเต็มท่อดีนะครับ อันนี้คือแดดประมาณสักกี่โมงนะ ตอนนี้ประมาณ สามสี่โมงเย็นแล้ว แดดมันเริ่มอ่อนแล้วนะครับ ก็ ถือว่าได้น้ำเต็มท่อนะครับ แท้งนี้มันก็สูงประมาณสักสามเมตรนะครับ ถือว่าดันขึ้นสบายเลยนะครับ ท่านใดที่จะ เอาไปลองทำดูได้นะครับ ชุดนี้มันก็ลงทุนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แต่มันก็ใช้ได้ยาวนะครับ ใช้ไปได้ชั่ว จนกว่ามันจะพังนะครับ แผงเขาก็รับประกันเป็นสิบปีนะครับ มอเตอร์ไม่รู้กี่ปีนะครับ แต่มอเตอร์มันไม่แพงครับ ซื้อใช้ได้ครับ ลงทุนครั้งเดียวนะครับ อยู่ได้นาน แดดออกคือปั๊มได้ทั้งวี่ทั้งวันนะครับ ขอบคุณครับ